ผลงานวอลเลย์บอลหญิงไทย ในศึกเนชั่นลีก วีเนส สองพันยี่สิบห้า รอดตกชั้นหวุดหวิด ย้อนผลงานวอลเลย์บอลหญิงไทย ในศึกเนชั่นลีก วีเนส สองพันยี่สิบห้า รอดตกชั้นหวุดหวิด วันที่ สิบสี่ กค หกสิบแปด ย้อนผลงานวอลเลย์บอลหญิงไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด แทนที่รายการเดิมอย่างวอลเลย์บอลเวิลด์กลางตลอด ห้า ครั้งที่ผ่านมาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยถูกวางให้เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ทีมหลักที่จะไม่มีการตกชั้น แต่นับตั้งแต่วีเนส สองพันยี่สิบห้า วอลเลย์บอลเวิลด์ยกเลิกระบบทีมหลักและทีมท้าทายทำให้ทีมใดที่จบอันดับสุดท้ายของตารางจะต้องตกชั้นและเปิดทางให้ทีมที่มีอันดับโลกดีที่สุดที่ไม่ได้เล่นวีเนลได้สิทธิ์ขึ้นมาเล่นแทนในปีหน้าสำหรับทีมชาติไทยต้องลุ้นจนวินาทีสุดท้ายก่อนเฉือนแพ้แคนาดา สองถึงสาม เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบสามถึงสิบห้า เก็บหนึ่งแต้มสำคัญมีเพิ่มเป็น หก คะแนนแซงเกาหลีใต้ขึ้นมาอยู่อันดับ สิบเจ็ด ของตารางส่งผลให้โสมขาวที่มี ห้า คะแนนหล่นไปอยู่ที่ สิบแปด และตกชั้นไปอย่างน่าเสียดาย ผลงานวอลเลย์บอลหญิงไทย ปี สองพันสิบแปด จบอันดับ สิบห้า ชนะ สอง แพ้ สิบสาม ปี สองพันสิบเก้า จบอันดับ สิบสอง ชนะ ห้า แพ้ สิบ ปี สองพันยี่สิบ งดแข่งขันเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จบอันดับ สิบหก ชนะ สอง แพ้ สิบสาม ไทยติดโควิดเกือบทั้งทีมใช้นักกีฬาชุดเฉพาะกิจนำโดย หก เซียน ปี สองพันยี่สิบสอง จบอันดับ แปด ชนะ ห้า แพ้ แปด ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายโดยไม่ใช่โควต้าเจ้าภาพ ปี สองพันยี่สิบสาม จบอันดับ สิบสี่ ชนะ สอง แพ้ สิบ ปี สองพันยี่สิบสี่ จบอันดับ สิบสาม ในรอบแบ่งกลุ่มแต่เข้ารอบไฟนอลในฐานะเจ้าภาพและจบอันดับ แปด ปี สองพันยี่สิบห้า จบอันดับ สิบเจ็ด ชนะ หนึ่ง แพ้ สิบเอ็ด